สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ที่ เจ้าจอมนะครับ บ้านโนนม่วงนะครับ ก็แวะมา ทานหมูกระทะนะครับ เจ้าจอมหมูกระทะนะครับ อันนี้เป็นร้านค้าที่มากินประจำเลย แต่ไม่รู้จะมีที่ว่างหรือเปล่านะครับ สังเกตไหมครับเมื่อกี้ มันมีที่มีรถเข้ามาเยอะมากเลยครับ เพียบเลยรถจอดเพียบเลยแต่ไม่ที่ว่างอาจจะไม่เหลือให้นั่งนะครับเราต้องแวะไปดูนิดนึงนะครับคนเต็มร้านเลยครับ ขออนุญาต เดิน เข้าไปในร้านนะครับ เปียกด้วยได้ที่นั่งที่แรกครับ ผมมีอยู่ที่นั่งหนึ่งที่
สวัสดีครับกี่ที่ครับ
สวัสดีครับสองที่ครับ
เครื่องดื่มรับเป็นอะไรดีครับ
น้ำโค้กครับ
โค้กขวดเล็ก
ขวดเล็กครับ โอเค สั่งอาหารแป๊บหนึ่งครับ ตรงนั้นน่าจะเป็นร้าน ล็อกเล็กๆนะครับที่เป็นขายกีตาร์อันนั้นปิดไปแล้ว ตรงนี้ข้างหลังเป็นโลตัสนะครับโลตัสโกเพรสอันนี้เป็นบรรยากาศในร้านครับโดยทั่วไปวันนี้คนเยอะนิดนึง โอเคครับเดี๋ยวสั่งอาหารแป๊บนึงครับ โอเค โซนนั้นมันจะ ปกตินั่งโซนนั้นจะโอเคนะครับแต่ว่าวันนี้ฝนตกหำฝนตกหำมันจะเปียกเลยครับ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวขออนุญาตไปซื้อนมแป๊บหนึ่งครับอยู่ที่โลตัสโกเพรสนะครับตอนนี้กำลังจะข้ามถนนรถเยอะเลย โอเคเราคันนี้ไปก่อนไปได้ นะครับ วันนี้ ซื้อพิซซ่าไปฝากลูกสาวดีกว่าเมื่อวานเขาไม่ค่อยกินเนาะ เขาไม่ค่อยกินพิซซ่าไอ้ ที่ พิซซ่าฮัทใช่ไหม1112วันนั้นซื้อพิซซ่าฮัทไปฝากแล้วเขาไม่ค่อยกิน โอเคแล้วซื้อพิซซ่ากับตันพิซซ่าครับ สวัสดีอีกครั้งครับ <laughs> เอาชุดหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ชุดเล็กนี่แหละ
เอาหน้าไหนคะ
เอาหน้า เดี๋ยวนะแป๊บนึง ฮาวายเอียนเหมือนกันครับฮาวายเอียนนะชุดเล็กครับผมเอาถาดกลางครับ
เรียน
นี่ครับเดี๋ยวผมเดินเข้าไปในโลตัสแป๊บนึง
ราคาสบายๆแถมแบ่งจ่ายเงินสดก็ได้
เอา พอดีโลตัสมันเป็นไฟ50 เฮิร์ตซ์นะพี่น้องเนาะ เมื่อกี้มันไฟกระพริบนิดนึงแต่ว่าอาจจะไม่ได้กระพริบทุกช่องไอ้ทุกจุดไหมผมดูอย่างนี้กระพริบไหม เหมือนไม่กระพริบเลยเนาะเราเดินดูที่โลตัสอันนี้อยู่โลตัสโนนม่วงนะครับ ผมอยู่ที่โลตัสโนนม่วงนะครับแวะมาซื้อนม เลยเดินสำรวจหน่อยเผื่อใครมา มีโอกาสได้แวะมานะครับที่โลตัสว่าอยากจะซื้ออะไรบ้างเนาะ เผื่ออยากซื้อของนะครับ นี่ไงนมอยู่นี่ นะครับ นมสูตร3นะครับเป็น S26 Pro สูตร1สูตร2สูตร3คือตัวนี้ครับ299 โอเค ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดินดูเรื่อยๆครับว่าแต่ละจุดเป็นยังไงบ้างนะครับ เมื่อกี้ไฟมันกระพริบน่าจะกระพริบเฉพาะส่วนของด้านหน้ามั้งใช่ไหมครับ ตรงที่เป็นไอ้ ตรง อ๋อกระพริบเนี่ยถ้าเป็นไฟตู้กระพริบแน่นอนครับตรงนี้กับตรงประตูทางเข้านะครับแต่ตัวอื่นถ้าน่าจะเป็น LED ไม่กระพริบแล้ว ตรงไหนที่ไม่ใช่ LED จะกระพริบนะครับเนี่ย เดี๋ยวเดินดูนิดนึงเนาะ นี่ว่ามีสินค้าอะไรบ้างครับเผื่อใครๆอยากจะซื้อนะครับ เผื่อใครแวะมา อาจจะได้หาซื้อสินค้านิดนึงนะครับ อ๋อเมื่อกี้สั่งโค้กมันไม่มี อยู่ที่ร้าน นั้นมันไม่มีโค้กหรือว่าเราจะซื้อไปด้วยครับ เป๊ปซี่ก็กินได้มั้ง โอเคครับอันนี้เป็น สินค้าของ โลตัสโกเพรสนะครับที่โนนม่วงนะครับผมขอเดินดูนิดนึง นะครับเผื่อหลายๆท่านอาจจะอยากซื้อ นะครับว่าแต่ละโซนมีอะไรบ้างนะครับ คงไม่แนะนำเนาะเพราะว่ามันเยอะเลย นี่ไข่ก็มีครับพี่น้อง โอเคครับ ก็น่าจะครบทุกโซนแล้วนะครับดูเอาเองนะครับถ้าใครอยากจะซื้ออะไร อยู่แถวๆนี้ถ้าใครไม่เคยเข้ามาก็ลองแวะเข้ามาดู เดี๋ยวผมไปจ่ายนมก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นร้านกัปตันนะครับร้าน พิซซ่าที่อยู่หน้า โลตัสโกเพรสนะครับถัดมานั้นเป็นโคขุน โอนยางคำนั้นเป็นร้านก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้องเนาะตรงข้ามกันจะเป็นเจ้าจอมนะครับที่โลตัส โอเคฝั่งโน้นเป็น คอนโดนะครับนอตปาร์คคอนโดนะครับ แล้วก็ฝั่งนั้นเป็นไส้กรอกอีสานครับพี่น้องครับตรงนี้เป็นที่จอดรถนะครับ โอเคครับเดี๋ยวซื้อพิซซ่าเสร็จก็จะแวะไปกิน เนื้อย่างที่เจ้าจอมต่อนะครับ ครับพี่น้องซื้อนมแล้วเราก็แวะเข้าไปทานข้าวที่ เจ้าจอมนะครับตอนนี้แม่บ้านเขาน่าจะ ต้ม ได้เดือดได้ที่แล้วพร้อมทานนะครับ แล้วก็แบกนมไปครับอันนี้ร้านเจ้าจอมหมูกระทะนะครับอยู่ที่ บ้านโนนม่วงนะครับทาง ติดกับนอตปาร์คคอนโดนะครับทางที่จะออกไปยังโลตัส มิตรภาพนะครับโซนนั้นนะครับแวะมาได้เลยนะครับ อร่อยทุกอย่างครับอันนี้ผมมากินประจำ ปั๊บ พร้อมทาน สุกหรือยัง <laughs> โอเคครับเดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ อ๋อพร้อมทานแล้วตัวนี้ อันนี้ครับ จานแรกใช่ไหม จานแรกใช่ไหม ระวังลวกลิ้นนะครับ มันยังร้อนๆอยู่เลยนะ กินให้ดูสักคำหน่อยสิ แต่ต้องเป่าก่อนนะ <laughs> เอาน้ำจิ้มหรือยัง ยัง กินไม่ได้กินไม่ได้เผ็ด อันนี้เป็นชุด160กับ110เนาะ มีเพิ่มเห็ดเข็มทองเหรอ หมูสามชั้นอ๋อเพิ่มเห็ดเข็มทองกับหมูสามชั้นนะครับอันนี้กำลัง อิ่มพอดีที่ชุด2ชุดนะครับราคา160กับ110 2คน เหลือนะครับไม่ใช่อิ่มพอดีอันนี้เหลืออยู่นะครับ เหลือแล้วก็เมื่อกี้สั่งโค้กไปไม่มีหมดก็เลยเป็นเป๊ปซี่ขวดเล็กนะครับ2คนนี้ก็กินเหลือนะครับ แล้วดูบรรยากาศภายในร้านนะครับประมาณนี้ครับคนเยอะมากวันนี้คนจะเยอะเป็นพิเศษ เลยนะครับ เป็นวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่17นะครับวันนี้คนเยอะนิดนึงนะครับเพราะว่า ช่วงนี้คนก็เริ่มที่จะออกมาทานข้าวข้างนอกได้แล้ว วันนี้เป็นชุดสุดท้ายนะครับ อันนี้ใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมง สองชุดนี้หมดแต่ว่าถ่านเขายังไม่หมดนะครับถ่านยังร้อนๆอยู่ นะครับ ถ่านยังสามารถกินต่อได้เป็นชุดเลยนะครับยังเดือดสุดๆเลยครับ วันนี้แนะนำเลยครับที่ร้านเจ้าจอหมูกระทะนะครับที่ โนนม่วงนะครับ ตรงข้ามกับ อะไรนะเขาเรียกว่าคอนโดนอตปาร์คเนาะทางออกไป มิตรภาพนะครับที่โลตัส โอเคนะครับเดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ นะครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ อยู่ที่ร้านเจ้าจอหมูกระทะนะครับที่บ้านโนนม่วงนะครับ ทางออกไป มิตรภาพนะครับ ที่โลตัสทางสาขาโนนม่วงนะครับ วันนี้คนเยอะเป็นพิเศษเลยนะครับเป็นวันศุกร์ฝนตก รินๆนะครับคนออกมาทาน เนื้อย่างกันตึมเลยครับเดี๋ยวให้ดูบรรยากาศที่ร้านนะครับ คนเยอะขนาดไหนนะครับนี่ประมาณนี้ครับ เยอะอยู่นะครับดูประมาณนี้อันนี้ทางร้านนะครับ โอเคนี้บรรยากาศโดยรวมนะครับถือว่าเยอะเลยทีเดียวนะครับในค่ำคืนนี้ก็ ขอให้ร้านค้าขายดิบขายดีนะครับทุกวันนะครับโอเคครับขอบคุณครับสวัสดีครับ